ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม JACK KIY ครับและในวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ผมเนี่ยจะมาทำธงไม่เรียกว่าธงก็ได้จะเรียกว่าคล้ายๆโปสเตอร์เป็นของช่อง JACK KIY นะเป็นโปสเตอร์ 500,000 sub ให้กับทีมของเราก็คือเราจะคล้ายๆเป็นธงอ่ะแล้วก็เป็นโปสเตอร์ด้วยเราจะไปชูกันตอน 500,000 sub ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อผ้ามาแล้วผมเลือกใช้ผ้าดิบเพราะว่าผ้าดิบเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือมันดูดซับนะครับดูดซับดีมากๆเวลาเราเรียนช่างเนี่ยตอนผมเรียนช่างเนี่ยผ้าดิบเนี่ยต้องมีติดตัวไว้คนละผืนเลยนะครับก็คือถ้าไปเรียน shop เนี่ยแล้วไม่มีผ้าดิบเนี่ยโดนตีนะครับไม่โดนตีก็โดนตัดคะแนนนะครับประมาณ5คะแนนเลยทีเดียวถ้าไม่มีผ้าดิบไปนะครับผ้าดิบก็ผืนหนึ่งก็ที่วิไลผมขายก็100 เดียวแต่ผมไปซื้อมา50เอง เมตรเดียวด้วย ก็กูไม่รู้ว่าทำไมวิไลขายแพงตอนนี้เราก็มีผ้าดิบแล้วในขนาดที่กำลังพอเหมาะผมคิดว่ามันใหญ่มากๆบางคนบอกว่ามันเป็นผ้าห่อศพนะครับก็มันคือผ้าห่อศพไปแหละ ศพมึงอ่ะกูจะเป็นลายต่อไปที่กูจะใช้ห่ออย่าไปสนใจคำพูดกูโอ้กูไม่เห็นนี่กูต้องปีนใหญ่มากคือที่ผมซื้อมา50 บาทนะแล้วเราก็ไปซื้อสีมาเพื่อที่จะทำการวาดโดยที่ผมแบบที่ผมจะวาดในที่นี้ก็คือผมจะทำการวาดหน้าทีมผมลงไปแล้วก็เป็นหน้าตัวผมด้วยแล้วก็โลโก้ของช่องโลโก้ของช่องไม่แน่จะได้วาดหรือเปล่าต้องดูอีกทีนะดูที่ขนาดด้วยเดี๋ยวจะวาดล่างๆไว้ก่อนแน่มีคนหลายคนบอกว่าอยากเห็นผมวาดรูปนะวันนี้ผมมาวาดให้ดูแล้วนะครับก็ผมฝีมือก็ตกลงไปเยอะมากๆนะต้องบอกไว้ก่อนผมวาดไม่ได้สวยอะไรอยู่แล้วนะครับก็พอใช้ได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบแผนการวาดกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูไปพร้อมกันว่าเราจะวาดอะไรกันก่อนไป let's go โอเคมาที่ขั้นแรกของผมจะปูผ้าก่อนผ้าเนี่ยโต๊ะเนี่ยมันไม่พอสำหรับการวาดนะครับก็คือขนาดเนี่ยมันกำลังโอเคแต่ว่ามันยังเหลืออยู่เรามาวาดกันตรงกลางก่อนเลยนะผมเป็นคนชอบวาดรูปถ้าจะวาดรูปใหญ่ๆเงี้ยแล้วแบบให้เต็มกรอบผมมักจะเริ่มตรงกลางก่อนแล้วก็แตกแขนงไปก่อนอื่นเรามาวาดแผนหน้าตาช่องก่อนเลยครับก็คือโลโก้ช่องของ JACK KIY โลโก้ช่องของ JACK KIY ก็จะเป็นตัวละครเป็นที่ผมวาดขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับเอ้ย JACK KIY มี map เดียววะบ้านกูปะเนี่ยโลโก้ช่อง JACK KIY นะครับเราจะวาดตัวนี้กันก่อนโฟกัสสีกล้องเราจะวาดโลโก้ตัวนี้กันก่อนไป let's go เดี๋ยวมาเริ่มวาดกันดีกว่าเราจะใช้ผมมีสีเดี๋ยวผมขอวัดอัตราส่วนก่อนนะมาตรงนี้ร้อยมาเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า let's go
Perfect. Cool with the kid, copy. Got to. Pull up with a stick, stop it. Stop it. Rich nigga shit, solid. Rich nigga, old hundred pockets rotted. Got it. I go to space with the stars. Might smoke a blunt with my pilot. Saturn, Moon, Earth, and Mars. NASA take off with the rocket. They don't know the meaning of the white. Nah.
โอเคตอนนี้เราก็วาดเสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้มาแล้วรูปหนึ่งตอนนี้แต่ก็ผมมาวาดในผ้าแล้ววาดในคอมก็คือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะฝีมือตกอยู่แล้วก็ได้ประมาณเท่านี้ดีกว่าไม่เหมือนเลยนะครับอาจจะไม่เหมือนมากแต่ก็ให้ใกล้เคียงที่สุดโอเคต่อไปสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือเราจะเขียนคำว่า 500,000 ซับลงไปแล้วเราก็จะทำการวาดหน้าเพื่อนของเรากันต่อเดี๋ยวเรามาวาด 500,000 ซับกันดีกว่าไป let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็วาด 500K แล้ว โอเค ก็คือมันเป็นคล้ายๆกับย่อตัวแบบคำย่อนะครับ ก็คือ 500,000 ครับ ถ้าเป็น 50K ก็เป็น 50,000 ครับ 500 ก็คือนั่นแหละครับ 500,000 ถ้าล้านเราก็เป็น 5M อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการวาดหน้าตาของเพื่อนกัน ไป let's go เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คนแรกใครก่อนดีวะ ไอปอนก่อนเลยแล้วกัน จัดไป let's go เฮ้ย ต่อไปไอ้กิวเว้ย ไอ้กิวต้องรูปนี้ ไอ้กิวเดี๋ยวจะต้องใส่เหล็กดัดฟันให้เขาหน่อย เพราะเขาใส่เหล็กเขาดัดฟัน เฮ้ยมันใส่แว่นเกือบทุกคนเลยว่ะ เอาอ่ะ ใส่แว่นเกือบทุกคนเลยนะเนี่ยวาดรูปนี่ใส่แว่นเกือบทุกคน ไอ้ปอนก็ใส่ หรือว่ากูเลือก กูนั่นแหละเลือกมันใส่แว่นกันไอ้กิวแว่นกลมนะ แว่นกลม ไป โอเค let's go ลุยกันเลย
Go crazy. Go stupid. Go crazy. Yeah.
พี่กิวเนี่ยเขาจะแสกกลาง เขาเป็นคนแสกกลางนะเขาจะต้องแสกกลางให้เขาทำไมหน้ามันเอ๋อจังวะไอ้แว่นเหมือนด็อกเตอร์อะไรสักอย่างเลยไอ้กิวเนี่ยรูปเอาแบบชายเกเรใส่หูให้เขาหน่อยเขามีหูนะเขาไม่ใช่คนหูหนวกใช่ พี่กิวเนี่ยเขาจะไว้ลากใส่ นี่เขาจะไว้ลากใส่พี่กิวเขาก็จะแสกกลาง ปัดผมมาหน่อย ปัดเป๋หน่อย สุดท้ายไปลงสีดำก็หายอยู่ดี จะมีดัดฟันเขาจะมีหนวดหลิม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 ตรงคาง แล้วก็ตรงนี้หน่อยพี่กิวแสกกลางด้วย เอกลักษณ์คือแสกกลางนักเลงไทย นี่เรียบร้อยพี่กิวหนึ่งคน ต่อไป ไอเทล ไอนรก คือไอเทลอะมีปัญหาละอย่างหนึ่ง เวลาถ่ายรูปเป็นโรคอะไรไม่รู้ ชอบใส่แมสใส่แมสตลอดเลย ทรง taste ดีอะมีไม่กี่รูปหรอกที่มันปล่อยแบบเอาแบบไม่ใส่แมสอะเนี่ย อย่างเช่นรูปเนี้ยมันไม่ใส่แมสแล้วหนึ่ง แต่หน้ามันเอ๋อไปหน่อย มันเหมือนมึงไปงานศพใครอะเทล ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไอเทลกับไอกิวอะหน้าเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวว่าไอเทลกันต่อเลย เทลก็เหมือนไอกิวแหละแต่ใส่แมสนะ ไปจัดไป
Perfect. Cool with the kid, copy. Got to. Pull up with a stick, stop it. Rich nigga shit, solid. Rich nigga, old hundred pockets rotted. I go to space with the stars. Might smoke a blunt with my pilot. Saturn, moon, Earth, and Mars.
โอเคครับสำหรับคนต่อไปของเรานะครับ ขาดเข้าไปไม่ได้เลย นั่นก็คือคุณเบียร์ นะครับแคปซูลก่อนอื่นเลยไอเบียร์เนี่ยประเด็นก็คือ รูปมันเนี่ยมันแต่ละรูปเนี่ยวาดยากมากเลย แต่เอกลักษณ์ของเบียร์เลยในการวาดรูปนั่นก็คือเขาเป็นคนที่อ้วนแล้วก็ผิวดำผิวสีนะครับเขามีเอกลักษณ์ของเขานั้นกูเอารูปนี้แล้วกันรูปมันกำลัง cigarette อยู่โอเค รูปนี้จัดไป
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโย
เอาละแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายคนนี้นะครับ พวกคุณอาจจะไม่รู้จักเขาแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเขาบ่อยๆในคลิป เพราะว่าเขาอยู่หลังกล้อง นั่นก็คือวุฒิคุณวุฒินะครับ เป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังคนไม่รู้ว่าเขาทำหน้าที่อะไร แน่นอนครับ cameraman เราจะมาหารูปเขากันก่อน ก่อนอื่นผมต้องหารูปที่ดีที่สุดก่อน ผมคิดว่ารูปนี้มันดูขลังเลยเฮ้ยพวกมึงอะต่อยกูป่ะ <laughs> เดี๋ยวเราวาดรูปกันเลยดีกว่า Let's go
Get out, get out my crib, out my house, nigga, get out. Get out my house before I let this whole stick out. Get out this trap before I flip you and pay out. Fuck nigga, get out. Fuck nigga, get out. Get out my crib, out my house, nigga, get out. Get out my house before I let this whole stick out. Get out this trap.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว texture อื่นๆค่อยวาดเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณคร่าวๆประมาณเท่านี้ เดี๋ยวผมจะทำการวาดแบบชื่อช่องหรือว่า JACK KIY หรืออะไรลงไป แล้วก็เพิ่มพวกลูกเล่นอะไรนิดหน่อยแบบโล YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการลงสีให้กับมัน
Yes sir, let's go. Pull a new whip, I go vroom vroom vroom. Seven double cup is a styrofoam. Pull on your bitch, I go zoom zoom zoom. No skinny bitch, all what there's no room. I hit the zoom, I hit the zoom, I hit the zoom. Wait, what? I hit the zoom, I hit the zoom, I hit the zoom. Yeah. Pull a new whip, I go vroom vroom vroom. Seven double cup is a styrofoam. Pull on your bitch, I go zoom zoom zoom. No skinny bitch, all what there's no room. I hit the zoom, I hit the zoom, I hit the zoom. Wait, what? I hit the zoom, I hit the zoom, I hit the zoom. Yeah. Shout out Lil Uzi, real one, no fugazi. Shawty getting hard, been.
โอเคครับทุกคน และตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะมีสีลงละเอียดขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมก็ลงสีที่หลักๆก่อนก็คือสีดำนะครับ สีดำสีแดงสีขาวสีอะไรก็ว่าไปนะครับ สีขาวลงไปแค่นิดเดียวจริงๆเลยนะคือหัวไอปอนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ออกมาค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดู เริ่มเห็นหัวเริ่มเห็น detail อื่นๆอีกแล้วนะครับ เหลืออีก detail อีกนิดๆหน่อยๆนะครับที่เราจะต้องเก็บอีกเยอะเลยโอ้โต๊ะเปื้อนเลยโต๊ะกูเปื้อนเลย เราจะทำการเขียนฟอนต์แล้วก็ใส่ลูกเล่น detail อะไรอีกอื่นๆอีกเข้าไป นี่ก็คืองานจะยังหยาบๆอยู่ ผมมองว่าหยาบๆนะทุกคนอื่นจะมองว่าไงก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ผมยังมองว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมันลุยกันต่อเลย let's go เบอร์แปลกครับ เบอร์แปลก ฮัลโหลครับ
ค่ะสำนักงานกสทช เนื่องจากหมายเลขโทรศัพท์ของท่านถูกร้องเรียนและกำลังจะถูกระงับภายใน2 ชั่วโมง ต้องการทราบรายละเอียด กรุณากด0เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะ
หิวลาบครับ ผมหิวลาบ ผมอยากแดกซอยจุมากเลยครับ
1 hour later.
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้มันก็เริ่มเป็นสีเป็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับเบียร์ก็วาดมาเท่านี้แหละไม่ต้องเอาเวอร์วางอะไรมากผมไม่ได้เอาเวอร์อยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้แจ๋วหรืออะไรแบบ อลังการมากแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมนั้นพยายามมากในการวาดรูปส้นตีนนี้ขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับมันผมก็ไม่ได้วาดรูปอะไรเก่งอยู่แล้วนะและผมเป็นคนหนึ่งที่กากเรียกง่ายว่ากากสีน้ำมากๆนะประมาณเท่านี้สำหรับภาพโปสเตอร์ของ JACK KIY โง่ๆนะครับเอาไว้โชว์ตอน 500,000 sub ตอนทำคลิปต่อไปนะไม่รู้จะได้ 500,000 ตอนไหนแล้วก็จะทำคลิปตอนไหนแต่ก็เร็วๆนี้แหละผมคิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้ทำแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยผมตั้งใจทำมากนะครับอุตส่าห์ไปหาของมาเพื่อที่จะทำนะ ไปกดไลค์กด sub เพื่อเจอกันในคลิปใหม่และก้าวสู่ 500,000 subscriber รักน้อยแต่รักนานๆจุ๊บๆ